ถ้าปัญญาแก่รอบเราก็จะปล่อยวางรูปนามได้ พอปล่อยวางรูปธรรมนามธรรมได้นะเราจะเห็น โลกเราเห็นรูปธรรมนามธรรม ทั้งภายในภายนอกอะไรเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันไปหมดแล้ว ร่างกายเรากับโลกข้างนอกก็เป็นอันเดียวกัน ความรู้สึกนึกคิดอะไรนี่ก็เป็นเรื่องโลกโลก ขันธ์ห้าเป็นของโลก แล้วมันจะเห็นนะขันธ์ห้ามันทำงานไปเรื่อยๆมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ ของรูปธรรมปรากฏการณ์ของนามธรรม เนี่ยภาวนาไปเรื่อยนะเราก็เห็น โลกเป็นแค่ปรากฏการณ์เท่านั้นที่ไหลไปเรื่อยๆ ไหลผ่านไป ไม่มีจุดตั้งต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ปรากฏการณ์ของโลกเป็นอย่างนั้นไหลไปเรื่อยๆไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุด เกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะไม่มีที่สิ้นสุดเลยนั่นแหละคือตัวสังสารวัฏ เราจะเห็นนะโลกเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลไปเรื่อยๆเหมือนความฝันเท่านั้นเอง ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะเราไม่ต้องแสวงหาว่าจิตเป็นยังไง ถ้าเราแสวงหาจิตอีก ความไม่ว่างก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงที่เรา แตกหักลงไป กับรูปนามนะ ปล่อยวางรูปปล่อยวางนามได้นะ เราไม่ต้องแสวงหานิพพานตรงไหนแล้ว โลกก็คือความปรุงแต่งนิพพานคือสภาวะที่เหนือความปรุงแต่ง พ้นจากความปรุงแต่ง ไม่มีอะไรปรุงแต่ง ตัวนั้นแหละถึงจะเรียกว่าว่าง โลกนั้นว่าง แบบที่ แบบหนึ่งนะ แล้วจิตที่พ้นโลกมันว่างอีกแบบหนึ่งว่างคนไม่เหมือนกัน โลกนั้นยังมีความมี มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ มันว่างไม่มีตัวตนบุคคลเราเขาอะไร เป็นปรากฏการณ์ที่ไหลไปเรื่อยๆส่วนจิตที่พ้นโลกไปมันว่างไปอีกแบบหนึ่ง มันพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิง นะ ไม่ต้องกำหนดหมาย ว่ามันมีอยู่หรือมันไม่มีอยู่ งั้นในหนังสือจิตคือพุทธะที่หลวงปู่ดูลพูดนะมีอยู่ประโยคหนึ่งน่าฟังนะ บอกจิตมันไม่ใช่จิต แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิต เราฟังแล้วเหมือนกับเล่นลิ้น นะ เหมือนกับสำนวนหวือหวาฟังแล้วน่าเอ็นดูน่าฟัง เมื่อก่อนหลวงพ่อฟังท่านพูดได้ยินด้วยตัวเองท่านสอน เราไม่เข้าใจ จิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิตนะตกลงมันเป็นจิตหรือมันไม่ใช่จิตนะ จิตที่มันพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ จะรู้สึกอย่างนั้นเราไปดูหนังสือจิตคือพุทธะนะ มันคือคำอธิบายสิ่งที่หลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตหนึ่ง คือคำอธิบาย สิ่งที่ท่านพุทธทาสท่านเรียกว่าจิตเดิมแท้ ห้วยหลาง เรียกจิตเดิมแท้ฮวงโปเรียกจิตหนึ่ง หลวงปู่เทศเรียกตัวนี้ว่าใจ สมเด็จพระญาณสังวรเรียกสิ่งนี้ว่าวิญญาณธาตุ หลวงตามหาบัวเรียกสิ่งนี้ว่าธรรมธาตุ หลวงปู่บุตรดาเรียกสิ่งนี้ว่าใจเดียว คำพูด หลากหลายนะ ก็พูดถึงเป็นบัญญัติขึ้นมา เพื่อจะหมายถึงสภาวะอันเดียวกันนี่แหละ สภาวะนั้นว่างเพราะพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิง ในขณะที่โลกคือรูปธรรมนามธรรมว่างทั้งๆที่มีความปรุงแต่งอยู่ มันว่างเพราะเราไม่ได้เข้าไปยึดไปถือนะว่างคนละแบบกัน เนี่ยต้องภาวนานะเสี่ยงทุ่มเทไปตายเป็นตายอะ นิพพานอยู่ฟากตายครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้นะแล้วมันเรื่องจริงเลยนะ ไม่ใช่พูดเล่นๆเลย ยังรักตัวกลัวตายอยู่ไม่เห็นหรอก อย่างบางองค์ที่ท่านเดินทางกายานุปัสสนา ท่านเห็นกายของท่านนะ ตอนนั้นยังไม่พ้น